ใครที่มีปัญหาสายตายาวตามอายุนะครับและต้องการใส่แว่นเท่ๆนะครับปรับลุคให้กูดูเข้มขึ้นครับดูเท่ขึ้นใส่มองไกลได้นะครับมองไกลไม่ต้องมองลอดแว่นให้เสียบุคลิกเลยใส่อ่านหนังสือได้ใส่ขับรถได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับออกแดดแบบนี้นะครับเลนส์ยังเปลี่ยนสีเทาดำเป็นกันแดดในตัวปรับบุคลิกคุณให้เท่ให้เท่ให้เข้มขึ้นเลยนะครับด้วยแว่นทรงปีศาจตัวนี้มาพร้อมกับเลนส์สองชั้นนะครับเลนส์บนมองไกลเลนส์ล่างอ่านหนังสือตัวนี้ใช้งานง่ายมากๆเลยใครที่ไม่ทราบสายตายาวของตัวเองนะครับมีอาการมองไกลปกติอ่านหนังสือตัวเล็กไม่ชัดต้องยืดมือยืดแขนออกไปไกลๆแบบนี้คอมเมนต์อายุไว้ได้เลยนะผมมีวิธีเช็คสายตายาวตามอายุคร่าวๆให้ มาดูงานกรอบแว่นนะครับโอ้โหทรงปีศาจสุดเท่มากวัสดุแบบนี้เขาจะเรียกว่าวัสดุอะซิเตตนะครับมันขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแรงทนทานขาแว่นใหญ่แบบนี้นะครับเพิ่มความเท่ไม่พอนะครับเวลาใส่แล้วนะครับมันจะกันแสงเข้าด้านข้างอีกนะครับกัน ยู วี เข้าด้านข้างอีกนะครับลดแสงสะท้อนเลยนะครับตัวนี้โอ้โหแบบทั้งเท่ทั้งแบบให้ประโยชน์มากๆเลยนะครับสำหรับแว่นรุ่นนี้นะครับใส่เท่ไม่ซ้ำใครอย่างแน่นอนนะครับสนใจแว่นรุ่นนี้นะครับลูกค้าพิมพ์สนใจใต้โพสต์นะครับหรือว่ากดจิ้มสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยนะครับด่วนสินค้ามีจำนวนจำกัดด้วยนะครับร้านบริการคุณหนุ่มออนไลน์มีหน้าร้านให้บริการนะครับตรวจวัดสายตาตัดประกอบแว่นนะครับรอ